ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว ter Stegen นะครับผม เวอร์ชันนี้ เก้าสิบห้า นะ แต่ boost ได้แค่ เก้าสิบเจ็ด น่าเสียดายเหมือนกันนะครับพยายามหาสูตรแล้วไม่เจอ เก้าสิบแปด นะนะสเตเกนโอเคนะเทสเตเกนบาร์เซโลนาเป็นตัว partner club ตัวนี้เนี่ย ที่เทียบค่าพลังมาแล้วเนี่ย เป็นตัวที่ goalkeeping ค่อนข้างดีนะ คือความเป็นประตูเนี่ยสูงเลยนะครับผม เก้าสิบเอ็ด เลยนะฮะ ก็น่าจะเซฟได้ค่อนข้างดีแหละนะครับผม ใช้ทงใช้เท้าใช้มือได้หมด เป็นโกที่ออกมาตัดบอลไกลนะครับผม แต่ไกลมากไกลน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่ที่ไกลมากๆก็จะมีนอยเออร์ อันนั้นนะไกลจริง ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ พวกออกมาตัดบอลไกลนะครับผม แต่ก็ดีกว่าพวกที่ไม่ออกมาตัดบอลเลยอันนั้นนะรอรอโดนยิงอ่ะคือมันจะรอเซฟมันน่าน่าจะเซฟยากนะถ้าออกมาตัดบอลมันพอแบบปิดมุมได้บ้างไง โอเค stat นะฮะ ลูกโหม่งเนี่ย เอ้ยพี่ลูกโหม่งดิ เอานี้ก่อนกันนะครับผม อ่าความเป็นโกเนี่ย เก้าสิบสาม เยอะนะนะจับบอล แปดสิบเอ็ด ปัดบอล แปดสิบแปด ปฏิกิริยา เก้าสิบสอง แล้วก็ยืนตำแหน่ง แปดสิบแปด นะครับผม กระโดด แปดสิบห้า ถือว่าโอเคนะแต่ว่าชั้นอื่นมันก็มี แปดสิบเก้า เก้าสิบ เหมือนกันนะนะแต่ว่าชั้นนี้เนี่ย goalkeeping ความเป็นโกเนี่ย เก้าสิบสาม ค่อนข้างเยอะนะครับผม skill ก็มีพวกโยนบอลไกล เปิดบอลไกลอะไรอย่างเงี้ย ปกตินะครับผม โอเค โอเค แต่โกเหรอ โก skill มันก็ไม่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 เท่าไหร่หรอก มันเป็นการขว้างบอลอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะนะโอเค สเตเกนนะครับผมนะบาร์เซโลนาบาร์เซโลนานะ เอฟ ซี บาร์เซโลนาอ่าลาลิก้าสเปน บาร์เซโลนาโอเค เทสเตเกนนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมชอบใช้ในสมัยก่อน แต่สมัยนี้ก็ดูตาม stat จริงๆ ไม่ได้ยึดติดบางตัวแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยนอยเออร์สเตเกนสองสองตัวนี้ที่ผมโคตรชอบใช้นะตัวอื่นมาไม่ไม่ใช้เลยใช้แต่สองตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันแบบ แบบยังไงล่ะออกมาตัดบอลอะไรค่อนข้างไกลคือเอกลักษณ์นะครับผมก็เลยติดนะแต่พอมาปีนี้ก็ต้องดู stat นะดูหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับผมว่าตัวไหนมันจะดีกว่ากันนะโอเค ไปลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมแรกสำหรับเทสเตเกนนะครับผมจะเซฟดีหรือเปล่านะส่วนตัวก็ไม่เคยใช้นะนะส่วนตัวก็ไม่เคยใช้เล่นมาก่อนสำหรับสเตเกนนะครับผมมาเทสเตเกนจะเซฟดีไหมอีกคนหนึ่งที่ผมว่าเซฟดีเลยคือโอนาน่านะตัว partner club เหมือนกันก็เซฟนะแล้วก็มีคนที่ไม่ค่อยเซฟนะครับผมก็คืออารอนเรมสเดลที่เป็นตัว future เขียวอันนั้นคือรั่วจัดเลยอะ โคตรหงุดหงิดจริงนะนะโอเค
Very happy
พอเหมือนกันนะครับผม มาคืนให้สเตเกนก่อน
defence,
เปิดไปลูกนี้
before
ไอ้เปิดดีอยู่นะ บอลพุ่ง
and get his team on the front foot again.
นะครับผม บอลพุ่ง โอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม โอ้โห
Final action of the first half.
สเตเคนคือได้บอลแค่ตอนคืนหลังแล้วก็เปิดออกมานั่นเอง
Reflections on the reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but
นะครับผม โอ้โห คือ แม่ถ้าจะปล่อยเกมให้ยิงก็
Barcelona in control at half-time, two nil.
มันก็ยังไงไม่รู้ว่ะ คือถ้าปล่อยเกินเนี่ยมัน มันก็ไม่รู้ว่ะ มันไม่เป็นธรรมชาติ นี่คือเล่นแบบ เล่นเต็มที่ไง ก็เลยบางเกมก็ คือไม่รู้ว่ะนะครับผม สเตเกนคือได้บอลครั้งเดียวแต่เกมเนี้ย
And the action is back.
เนี่ย
Goalkeeper.
โอเค ปล่อยแล้ว ปล่อยลองให้ยิงดูได้ อือหืออันนี้ขนาดปล่อยแล้วเนี่ย
Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him.
นะ ก็คืออยากเห็นมันเซฟบ้างอ่ะ ไม่ใช่ว่า แบบ
Well, he's been on a crusade, and his first goal seemed to just whet three nil, and things are starting to look awfully cosy.
นี่อย่างเดียวนะครับผม ก็ ปล่อยๆให้ยิง เนี่ย มาเรียบร้อยครับผม อืม ก็ยังไม่ได้ยิงอยู่ดีว่ะ เรียบร้อย
Short on self-belief, so...
ลาตโรมาติเนส ปั่นเหรอ โอ้โห เรียบร้อยเลย เจอลูกปั่นเหรอ
They've scored!
เฮ้ย
They're back within reach!
ปั่น อือหื อ ไม่ใช่แล้ว
Terrible error,
มันเข้าง่ายจังวะ
duly punished.
โดนง่ายจังอะ ปั่น มันก็ โอ้ โห
So, just a consolation, or is there a way back?
อื ม เรียบร้อยครับผม มา ปล่อยสักลูกหนึ่ง
He's got away.
นะ เจอลูกปั่นเหรอ ลูกปั่นไม่น่า เสียง่ายขนาด
The assistant referee has his flag raised for offside.
นั้น ผมว่า หรือว่ามัน เป็นเพราะว่าปั่นมันก็เลยเข้า ไม่รู้เหมือนกันนะ นะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าไม่ควรจะเข้าว่ะ ไม่ควรจะเข้าอ่ะนะ ลูกเมื่อกี้ นะ โรเบิร์ตสันนะ มาให้
Well, that's been cut out, well played.
คูโบะไม่ถึง อ่ะ มา
Oh, the ball, big chance!
อืม ลูกนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับผม แต่ก็ถือว่า
Fair attempt, just the wrong outcome.
จับอยู่นะ ไม่ได้ว่ากระจงกระชอกอะไรนะฮะ ลูกนี้เหรอ ปัง ลาตาโรมาติเนส
Martinez gets it, has a go!
โอ้โห เหี้ย เนี่ยลูกเนี้ยควรเข้ามาก
Another save.
เพราะว่าบอลพุ่งแล้วก็แบบเหมือนไม่ทันแล้วอ่ะ น่าจะเซฟได้ โอเค ลูกปั่นอาจจะอาจจะยากจริงนะครับ แต่ลูกเมื่อกี้ก็ยากนะ คุณมันก็ยังเซฟได้
Buriram United with their first corner, the first of the game for either side, actually.
นะ ถือว่ามือไวนะ ครับผม ลูกโมงเหรอ ไม่ออกนะ โอเค โอเคถือว่าโอเค
And now a sudden chance to counter.
อยู่นะ โดนยิงสองครั้งเนี่ย ลูกปั่นเนี่ยก็ยังคาใจอยู่แหละ แต่ลูกลูกเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ไม่แย่ไม่แย่นะ สำหรับ
Robertson does really well to win the ball there.
เทสเตเกน ลาตาโรมาติเนสอะมา คูโบะไม่ถึงนะครับผม
Aimed beyond the defence.
มาติเนส ปั๊มมา
And he's there to retrieve it. And Martinez!
เอ อ เอาดิ
It's loose and there's a race for the ball.
<laughs> นะครับผมยังคาใจลูกปั่นไม่หายเลยวะนะมันจะเข้าได้ยังไงวะ หรือว่ามันยังไม่ได้
That, Peter, is wonderful reading of the game.
ตั้งตัววะ
Shifted off it.
มาเรียบร้อยครับผม นี่ปล่อยนะ ปล่อยลูกนี้นะ นะ ปล่อยให้ยิงดูสักทีดิ เรียบร้อยฮะ มา
It's been intercepted, and he's away.
มา เต็มข้อ โอ้โห มึงยิงเลยก็ได้หรอกเมื่อกี้ ปล่อยขนาดนั้นยัง
Gundogan.
โอ้โห เลี้ยงไปใส่เต็มข้อ เลี้ยงยิง ธรรมดาก็น่าจะเข้าหรือมั้ง
Bruyne takes a restricted figure right now. He just Cannot get away.
ไปครับผมปล่อยเหมือนเดิม
They're just trying to negate his influence, and it looks like
เดิมรอยเหมือน เดิม เดิมรอยคนดีคนเดิม
whatever it takes.
อ่ะมา มิโตมะเหรอ
Can he
เออ
get
ได้เลยว่ะ ได้เลยว่ะ
Stop, that wasn't easy.
นะหลายจังหวะคือเซฟ ดี เลยนะสเตเกนจะไปเบอร์
Well, it's less goal, Peter. The keeper has just received an A plus grade.
ช่วงไอ้ลูกปั่นแหละ ผมจะคาใจไม่หายเลยเนี่ย เข้าได้ยังไงวะ มันก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้แบบเสียบมุมมากนะ
United, corner number two then.
นะโอเค ปล่อยให้ยิงหลายลูกอยู่นะนะก็ถือว่าเซฟได้ดีนะครับผม
They've managed to get it away.
เซฟได้ดีมีลูกยากๆประมาณสองสามลูกแหละนะโอเค
Diaz.
ก็น่าจะจบเกมแล้วมั้งหรือว่าจะบุกต่อล่ะไปดิครับผม
And there's green grass ahead of him.
บุกต่อก็ไปดิไปดิไปดิไป
Face to face with the keeper.
ดิ
And the shot!
โอ้โหเตโอ
And that may well be that.
<laughs> อย่างสุดนะครับผม
That
นะยิงออก กรอบเฉยโอเค
is that.
นะครับผม
Barcelona always looked the more driven side, probably the better side.
มอเรีย นเตส assist ไปใน เกมนี้ นะก็ถือว่า
Nobody is arguing about the result.
ก็ปล่อยให้ยิงหลายลูกอยู่นะนะ
Morientes
ก็ปล่อยให้ยิงหลายลูกอยู่นะส
just could not help himself, could he?
เตเกนได้ไป หกจุดห้า ถือว่าเซฟดีเลยนะ
Three goals to his name.
อาจจะไปเหวอช่วง ลูกแรก
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
ก็ ยังคาใจอยู่นะ
Well, at the moment, Peter, if you want an outfit to win on the road,
นะครับผม ลูกแรกคา ใจเลยปั่น ผมว่าไม่น่า เข้าอ่ะเอาจริง
I'd pick this lot. Thoroughly professional and disciplined.
แต่ลูกอื่นเซฟได้ดีเลยนะครับผม ลูกอื่นเซฟดีเลยฮะมา
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
ไฮไลท์ไฮไลท์ สำหรับสเตเกน
and to wish you all a very good evening.
ไฮไลท์สำหรับส เตเกนเหรอ ลูกไหนบางวันเนี้ย ลูกไหนบางวันเนี้ย ไฮไลท์สเตเกน ลูกนี้เหรอไม่ใช่ ไฮไลท์สเตเกน อ่ะลูกเนี้ยปล่อยนะครับผมลาตโรมาร์ติเนสเนี่ยปั่นไม่เหมือนเหมือนมันจะไม่มีอะไรนะจริงหรือว่ามันไม่ได้ตั้งตัววะ อู้แต่ก็ห่างว่ะ มันก็ห่างตัวมันเยอะเหมือนกันนะนะห่างตัวมันเยอะเหมือนกันนะโอเคก็ต้องยอมนะครับผมมันก็ค่อนข้างห่างนะ อืมลูกนี้เซฟสวยนะครับผมไม่ห่างมากปัดบอลได้ดี เออนะครับผมนะโอเค แล้วก็มีอีกหลายจังหวะอยู่นะ มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบยิงเต็มข้อแล้วแบบเซฟได้แบบ เนี่ยนะครับผมใช่ปะวะไม่น่าใช่ปะวะ มันมีอีกลูกหนึ่งอ่ะที่แบบ เซฟดีกว่านี้ นะแต่มันไม่ให้ดูว่ะ โอเคเกมแรกผ่านไปก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะปล่อยให้ยิงหลายลูกเหมือนกันนะครับผมนะก็เซฟได้ได้เยอะนะอาจจะมีไปแบบลูกแรกอาจจะห่างจริงแหละนะครับผมห่างห่างตัวจริงแหละอาจจะไม่ทันนะโอเคไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะ โอเคครับผมเกม ที่สองนะสำหรับ
Barcelona get the opportunity to take a major step towards greatness.
อ่าเทสเต เกนนะเกมแรกถือว่าทำได้ดีเลยนะ
A chance to settle the
ทำได้ดีนะเสีย หนึ่งประตูนะ แต่ก็เซฟได้หลายลูกเลยนะหนึ่งประตูนั้นอาจจะแบบ
tough issue of promotion and then to look to the future.
ห่างตัว เซฟไม่ได้นะครับผม
The man in the dugout has come out and thrown caution to the wind,
ไม่ทันจริงๆฮะโอเค แต่ ถือว่าเซฟใช้ได้
and he himself
นะ
will be looking for the perfect outcome here.
ถือว่าเซ ฟดีเลยแหละ
Lewandowski.
เลวานนะผมผ่านมาเอ้าสเตเกนไม่ไม่ออกบอลว่ะ เอาตรงนี้พลาด
Oh, looks like he's been taken out there.
เกือบ โดนเหมือนกันนะเอ้า
Hunger to win it back and the
โอเคจบเกม ครึ่งแรกครับผม
There's the whistle for half-time.
โอ้โหไม่เห็น หน้าสเตเกนอีกแล้ว
Barcelona are two up, and on the balance of things, I would say
นะ ไม่เห็น หน้าสเตเกนอีกแล้วนะครับ ผม
deservedly so. They had a very coherent game plan, and if they are allowed to continue in the same vein,
ก็ ยังไม่มีโอกาสได้บอลเลยนะสเตเกนในเกม นี้ นะคงต้องปล่อยเหมือนเกม แรกว่ะ นะ คงต้องปล่อย เหมือนเกมแรกแต่ถ้าแบบโดนยิงเซฟจริงก็ถือว่าโอเคเลยนะไม่แย่นะครับ
I can only see the margin getting bigger.
ผมสำหรับสเตเกนเวอร์ชัน
Barcelona ahead two nil, and they are looking good.
นี้ นะ โอเคลูกนี้ปล่อยนะครับผม ปล่อยให้เขาได้ยิงบ้างเดี๋ยวเราจะดูเราจะได้ดูความเซฟของสเตเกนนะ ฮะ
And that is out of play.
แม่เกมครึ่งแรกไม่โดนบอลเลยว่ะ นะครึ่งหลังมาก็ยังเงียบครับผมก็ต้องปล่อย ปล่อยบ้างนะครับผมนะถ้าไม่ปล่อยเนี่ยไม่รู้นะว่าจะเซฟหรือเปล่า
Modric.
โมดริชครับผมไม่ยิงสักทีว่ะ เลวาน นะ
Picked out brilliantly.
ต้องนี้ต้อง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 เอาแล้วนะครับผมลูกนี้ต้องยอม
There's the shot! Goal!
ลูกนี้ต้องยอมเพราะว่า จ่อๆอย่างนี้แล้วเป็นเลวานมันคมอยู่ แล้วนะครับผม
There was no getting to that,
ลูกนี้มันมัน เซฟยากนะฮะลูกนี้
no getting to it at all. Expertly done.
อืม โอ้โห
Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it.
ถือว่าโดดแล้ว นะ จ่อๆ อย่างนี้นะถือว่าโอเคนะครับผม ดูเป็นหนึ่งเม็ดนะ ดูเป็นหนึ่งเม็ด
We have got ourselves a game here.
มาผมบาร์ดี้ฮะเลวานนะคนดีคนเดิม
Now it's Lewandowski.
เลวานคนเดิมแหม เมส ซี่ฮะปั่นดิ
And here's Messi.
โหเลี้ยงเลี้ยง
Room for a shot.
เลี้ยงนะปั่นเปิดนี่ไม่ใช่ ปั่นโอเค
In by Messi.
เสียวเหมือนกันนะครับผมแต่
Inter showing a little more urgency now, will they?
จับหนึบเลยฮะลูกนี้ นี่มาครับผม นี่มา นี่มาให้ ใครวะน่าชัวเมนี่เหรอ เลวานคนดีคนเดิม
And here's Lewandowski. It's Lewandowski!
ติดบล็อกนะฮะลูกเปิดมุมนะครับผมดูว่าจะออกมาตัดบอลหรือเปล่าแต่ก็ แต่เราจะบอกก็ไม่ได้บอกมาตัดไกลสักเท่าไหร่หู ยนะครับผม
Defending of the desperate variety.
นะหวัดเสียว โอเคมาปล่อยแล้วกันสุดท้ายนะครับผม
Tchouameni
สุดท้ายจะได้ดูลูกเซฟสวยๆหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นประตู นะสำหรับ
is looking to set free a runner.
สเต เกน
And time is up.
ไม่ค่อยออกหรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาออกหรือเปล่าไม่รู้เหมือน
Barcelona are going up,
กันนะ นะแต่ก็ไม่ได้ออก
and now they can dream.
ไปตัดบอล อะไรขนาดนั้นนะ ครับผมแล้วก็
Well, with that, Jim, what are you thinking?
เป็นการปล่อยให้ยิงด้วยแหละนะครับผมไม่ใช่เป็นการ แบบ
Barcelona really deserve full marks to have come through such a difficult game in the manner they did.
หาช่องเลี้ยงหลุดเดี่ยว มายิงเองนะครับผม นะเ ป็นการปล่อยมา ให้ยิง แต่ก็เสีย หนึ่งลูกนะครับผม
There's always that
แต่ ก็ต้องยอมว่าจ่อๆจริงๆนะ
feeling that the fear of losing is what ultimately decides games like this,
ต้องยอมว่าจ่อๆ จริงๆในลูกนั้น
but not on this occasion. They played the game
นะครับผมสเตเกนเกมนี้ได้ไปห้าไม่แปลกเพราะว่า
and the occasion beautifully.
ปล่อยให้ยิงหนึ่งลูกลูกแรกเสียเลยนะครับผมแล้วก็ไม่มี โอกาสได้เซฟเลย
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
นะโอเค นะครับผมประมาณนี้แล้วกันแต่ ก็ถือว่าโดยรวมแล้ว
and to wish you all a very good evening.
เซฟเลยนะ ดูจากเกมแรกแล้วเนี่ยค่อนข้างไวมือไวนะครับผมมือไวปฏิกิริยาดีความเป็นโกค่อนข้างสูงนะแต่ที่โดนก็ห่างแหละห่างตัวเยอะนะครับผมก็ถือว่าเซฟยากพอสมควรในลูกที่โดนนะครับผม โอเคแต่ถือว่าไม่ไม่เหวอนะผมว่าไม่เหวอนะนะขนาดโอนาน่าบางทีก็มีเหวอเหมือนกัน นะครับผมโอนาน่าบางทีมีเหวอแต่มันก็เซฟสเตเกนก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับผมถามว่าเซฟมากไหม มันก็อยู่ในระดับที่โอเคอะนะครับผมไม่ไม่ได้แย่นะครับผมไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ใช้ไม่ได้คือมันมันใช้ได้นะมีคนเดียวที่ผมรู้สึกว่าแบบ เล่นไม่ได้เลยก็คือเรมสเดล เรมสเดลของอาร์เซนอลที่เป็นฟีเจอร์เขียวนั่นคือตรงเป็นตุงจริงอะคือแบบ คือยอมอะนะครับผมนะอันนั้นคือแบบไม่ได้เลยนะแต่สเตเกนถือว่าโอเคเลยนะครับผมดีเลยฮะคนนี้โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.